ปอนำโชค ราชสีห์เมืองปทุมครับ พายบี้กับเทพนรสิงห์แปดแปดชิงถ้วยพระราชทานครับในวันนี้ ห้าสิบห้าฝีพาย ถ้วยของสมเด็จเช่นเดียวกันครับ ใครจะเป็นเจ้าความเร็วครับ เรือเรขามทสองกับเรือป่าชริเทพหรือว่าสจวิจักโพใบ ร่องน้ำน้ำเงินครับคู่นี้ เดี๋ยวรู้ครับไอ้ใครอัดใครครับ
ออกมาแล้ว
เอาละเว้ยเป็นการพายชิงชนะเลิศมาเป็นเรือยาวและก็ใหญ่ใหญ่และก็ยาวมาเป็นนี้ไม่ธรรมดาไว้ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพหรือว่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีห้าสิบห้าพิพายร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเหลือดีไม่ธรรมดาปอน้ำโชคพายบทกับร่องน้ำตะบนเรือเทพนอนเลยถึงแปดแปดตาคนตาพายตาคนตาบนตาคนตาวีเรือยาวแล้วก็ใหญ่ใหญ่แล้วก็ยาวถ้าดูอย่างนี้สองร้อยเมตรยังไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้ใครเป็นใครพายกันมาพายกันไปพายกันมาวิ่งกันไปวิ่งกันมาเริ่มอันตรายแล้วเว้ยดูสิว่าใครหนีใคร
ว่าแล้วสามร้อยเมตรสุดท้ายเอาเลยปอนำโชคปอนำโชคราชสีห์เมืองปทุมหนีไม่เอาว่าแล้วเทพนรสิงห์แปดแปดไอ้พยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายของผาชนิเทพโผใบสจวิจักโผใบรู้ตัวไม่ลองในเที่ยวนี้ไม่ยันไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พยายามเปิดไปไปพยายามเปิดไปไปไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับตูแล้วเสมอกันแล้วล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงปอนำโชคราชสีห์ราชสีห์เอาเลยราชสีห์หนีไม่เอาแล้ว
ต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียบจัดเยี่ยมความปาชัยมาดูที่ว่าระยะประจันบานตอนนี้แปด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 
แปดแปดแปด
แปดแปด แปดแปด
แปด
ไม่รู้อะไรแล้วครับเอาแล้วครับ
เข้า
เอาเฮ้
เซ
ใช่ โอ้โห